你住在这里啊？
啊。
你家也是福州的吗？สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม ทำงานนานยัง มันสไตล์แบบเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับ ที่จีนเหมือนแถวเซี่ยงไฮ้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เมืองอูโจว มณฑลกวางซีจ้วงนะครับ ถ้าพูดถึงเมืองอูโจวเนี่ย เมืองอูโจวเป็นเมืองเก่าแก่มีอายุอันยาวนานเกือบ 2,000 ปี เมื่อสมัยราชวงศ์ฮั่นที่นี่ก็ได้จัดตั้งเป็นเมืองแล้ว ในสมัยราชวงศ์เหมิงนะครับ ที่นี่เขาได้จัดตั้งรัฐบาลท้องถิ่นขึ้นมา เรียกว่าเหลียงกวางจงตูฝูรัฐบาลท้องถิ่นนี่มีอำนาจมาก เป็นรัฐบาลท้องถิ่นที่ปกครองดูแลทั้งมณฑลกวางสีกับมณฑลกวางตุ้งด้วยนะครับ แล้วเมืองอูโจวนี่ยังเป็นจุดกำเนิดภาษากวางตุ้งกับวัฒนธรรมกวางตุ้งด้วยนะครับ คนจีนเขาเรียกว่าหลิงหนานเหวินฮว่าไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ แล้วทุกวันนี้นะครับ คนอูโจวนี่เขาก็ยังพูดภาษากวางตุ้งกันนะครับ ไม่ต้องแปลกนะครับ เพราะว่าจุดกำเนิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองอูโจวไปสำรวจสถานที่ต่างๆ ในเมืองอูโจวกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไป ที่นี่นะครับเป็นเมืองอูโจวนะครับ ทุกคน เหมือนฉงชิ่งไหมครับ แล้วถ้าพูดถึงเมืองอูโจวนะเปรียบเทียบกับเมืองที่อยู่ไทยนะครับ ก็เหมือนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เมืองอูโจวนี่มีแม่น้ำสามสายไหลผ่านมาบรรจบตรงนี้กัน เขาเรียกว่าแม่น้ำซีเจียงนะครับ จากที่นี่สามารถขนของไปถึงกวางโจวไปถึงทะเลได้นะครับ มีบทบาทมากนะครับผม แล้วสมัยก่อนนะไม่มีรถถนนมันก็ไม่ค่อยดีเขาเวลาขนของเยอะเขาก็ต้องพึ่งพาเรือนะครับผมก็เลยที่นี่เมื่อประมาณ120 ปีที่แล้วเจริญมากเลยครับ แล้วก็มีเรือใหญ่วิ่งตลอดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วส่วนมาก วันเขาหยุดกันนะครับ ก็เลยมีคนมาตกปลา พักผ่อนกันที่นี่นะครับผม เพราะว่าที่นี่วิวสวยจริงๆ ข้างหน้าเห็นไหมครับที่เขาปักเป็ดอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้มันเป็นสะพาน และมีคนพักอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ มีคนพักอยู่ใต้สะพานด้วยนะครับ กินข้าวอยู่你好，你住在这里啊？
啊，
你家也是福州的吗？
是是
哦，
啊
在这里比较舒服嘛。
啊，
为什么不回家住呢？
我找的那个烟
哦，阴凉是吧？
啊，农村找钱很难找的
อ๋อ
啊，你要知道，因为反正闺蜜找那个烟啊，那个钱啊，容易找一点
อ๋อ在城里面找钱快点。
啊啊，
我看一下你吃什么。
那个是萝卜、
อ๋อ
鸡肉
鸡肉萝卜
啊，
นี่เขากินหัวไชเท้ากินข้าวกันนะครับ这个是酒吗？
是
米酒啊
那个米酒是。
อ๋อกินเหล้าขาวด้วยนะครับผมทุกคนเมื่อกี้ผมได้สัมภาษณ์ลงมานะครับผมลงเขาบอกว่าเขาพักอยู่ตรงนี้หลายปีแล้วนะครับ จริงๆอ่ะเขาก็มีบ้านนะอยู่บ้านนอกแต่ว่า ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกอ่ะมัน ลำบากนะครับผมหากินยากเขาไม่อยากแบบ ทำไร่ทำนากันแล้วอย่างหนึ่งลงเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้แต่งงาน เขาไม่มีเมียไม่มีลูกนะครับอยู่คนเดียวนะครับ ก็เลยก็ไปไหนมาไหนก็สบายเข้ามาทำงานในเมืองรายได้ก็พอมีแต่ไม่ได้สูงมากเขาก็เลยไม่ได้ไปเช่าห้องไว้นะครับพักอยู่ตรงนี้หลายปีแล้วแต่ก็มีพวก คนที่เขามาจากรัฐบาลมาบอกเขาด้วยนะว่า พักได้นะแต่ว่า แบบกลางวันอ่ะให้เขาเก็บของไว้ดีๆเพราะว่าที่นี่มันเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ น่าสงสารไหมครับทุกคน รู้สึกเป็นไงแต่ผมรู้สึกว่าลงมีความสุขมากนะครับเป็นคนที่เขา มองในแง่ดีนะไม่แง่บวกตลอดนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะ ไปเที่ยวในเมืองกันนะครับแต่ ผมไม่ได้เดินไปนะครับเดี๋ยวผมจะไป หา จักรยาน ให้เช่านะครับเดี๋ยวไป ขี่จักรยานดีกว่าจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามาเที่ยวเมืองแบบนี้นะครับ จ้างนั่งแท็กซี่แต่ว่าจ้างรถไปมันก็ เบืองตังเยอะเราไปนั่ง จักรยาน ไฟฟ้าดีกว่านะครับผมมีแบบให้เช่าด้วยนะครับในเมืองนี้ เดี๋ยวเราไปหาก่อน ไม่รู้แถวนี้มีไหม อ๋อเจอแล้วครับอยู่ข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าจักรยานไฟฟ้าที่เขาให้เช่าอ่ะมันจะใช้ยังไงนะครับ ทุกคนเราเจอแล้วครับจักรยานไฟฟ้าที่เขาให้เช่านะครับ เรามาดู ทะเบียนรถก่อนนะครับ3796นะครับรางวัลที่1งวดหน้าทุกคน อย่าลืมซื้อนะครับ ถ้าเราจะใช้จักรยานไฟฟ้าแบบนี้นะครับเราก็ต้องมี WeChat ด้วยนะครับผม ต่างชาติผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมเพราะว่ามันต้อง ลงข้อมูลลงทะเบียนด้วยนะครับต่างๆอย่างเช่น หมายเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรนะครับผม นี่ โอเคใช้ WeChat มาสแกน WeChat มาสแกนโอเคมาขึ้นแล้วเนี่ย โอเคข้ามเขาบอกว่าเป็ดเหลือ 90% นะครับวิ่งได้81 กิโล แล้วก็เริ่มต้น3หยวนนะครับ15 บาทนะครับผม ภายใน15 นาที3หยวนเองโอเคแล้วก็ กด
欢迎使用
โอเคใช้ได้แล้วนะครับ
共单车和绝不开车，
เรียบร้อย
慢点，注意安全哦。
เขาจะมีพวก แผนที่ขึ้นมานะครับเราห้าม ขี่ไปไกล เราขี่ไปได้แค่บริเวณนี้นะครับผม นี่แหละครับโอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกัน มันมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นนะ รถคันนี้ไม่มีหมวกกันน็อกนะครับผมไม่เป็นไรหรอกครับ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงสถานที่ท่องเที่ยวจุดแรกนะครับจุดเช็คอินในเมืองอู่โจวที่นี่เรียกว่าศาลเจ้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในศาลเจ้ากันนะครับหน้าศาลเจ้านะครับเขาสร้างไว้คล้ายๆเหมือนพวกศาลบรรพบุรุษที่อยู่มณฑลกวางตุ้งนะครับผม ที่นี่เขาเรียกว่าป่ายเฮ่อก้อน แปลว่า ศาล นกเคียนขาวนะครับผม ที่นี่เกี่ยวกับศาสนาเต๋านะครับ แล้วก็ อยู่ประตูทั้งสองข้างนะครับมี เทวดาเฝ้าประตูนะครับ สุดยอด Amazing มากนะครับข้างบนนะครับมีภาพวาดต่างๆ ส่วนตรงนี้นะครับผมตรงเสาเขาก็มีพวก ภาษาจีนด้วยนะครับตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงแล้ว ตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้วครับข้างหน้าเป็นไม้แกะสลักพวก เทพเจ้าเทวดานะครับ แล้วก็ยังมีนกเคนขาวอยู่นะครับ ทำได้สวยมาก แล้วส่วนตรงนี้นะครับเขาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองอู่โจวแต่ส่วนมากอ่ะมันไม่ค่อยมีแล้วครับ มันโดนทำร้ายไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเดชที่นี่ที่เดียวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น บรรยากาศใน ศาลเจ้านะครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆพวกศาลบรรพบุรุษอยู่แถวมณฑลกวางตุ้งนะครับ ข้างในนะครับ บูชา เทพเจ้านะครับ เกี่ยวกับศาสนาเต๋า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับบูชาเจ้าแม่กวนอิมฮกล็อกซิ่วต่างๆนะครับ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงย่านเมืองเก่าแล้วครับแต่ก่อนที่นี่เจริญมากแล้วก็มีแต่ร้านค้าต่างๆเปิดนะครับผมแล้วก็เราดู ตึกบ้านหลังสิครับที่มันเหมือนยุโรปไหมครับเหมือนพวกอยู่แถวเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงหรือว่า มาเลสิงคโปร์อะไรนะครับก็มีลักษณะแบบนี้นะครับนี่แหละครับเพราะว่าแต่ก่อนที่นี่มันเจริญมากเป็นเมืองท่าสินค้ามาลงเยอะ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็ยังเป็นเมืองเก่าเหมือนกันตอนนี้กำลังซ่อมแซมบูรณะอยู่เรามาเที่ยวฝั่งนี้ดีกว่านะครับ มีแบบ ผสมผสานแบบสไตล์ยุโรปบ้าง มันเก่ามากนะครับเหมือนมาเที่ยวเมืองเก่าแก่ เช่นเซี่ยงไฮ้อะไรประมาณนี้เลยเราไม่ต้องไปไหนแหละครับ ตรงนี้ก็ใกล้ แล้วก็ feel เหมือนกันเลยครับ มีพวกร้านถ่ายรูปร้านยาอะไรต่างๆนะครับ ทุกคนบ้านแบบนี้สวยมากเลย เหมือนเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนพักอยู่นะครับ จริงๆปกติที่เขามาเที่ยวเมืองอู่โจวกันเขาต้องมาเที่ยวตรงนี้นะแต่ว่า คนเขาไม่มีตังค์มาเที่ยวกันก็เลยเงียบหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ร้านค้าเยอะเหมือนเป็น ตลาดนะครับผม ตลาดสดขายของ แถวนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย มีขายพวกหมูบ้างผักบ้าง หลายอย่างนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตลาดสด ผักจ้าผัก เลี้ยงหมามาน่ากินจัง ตรงนี้ก็เหมือนตลาดทั่วไปนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะตลาดทั่วไป ต่างกันตรงที่บ้านอาจจะเก่าแก่หน่อย นี่เขาพูดภาษากวางตุ้งกันนะเมืองนี้ ขายผักจ้าผัก ส่วนตรงนี้นะครับก็เหมือนบ้านนอกเลยนะเมืองอู่โจวเป็นเมืองใหญ่ด้วยนะครับแต่ ก็มีบ้านที่เขาเหมือนบ้านนอกนะครับ ดูแบบเก่าแก่ เขามาเก็บ ของเก่าไปขายกันนะครับ ตรงนี้เอา เสื้อผ้ามาตากไว้ตรงนี้เลยครับ <laughs> ข้างทางเลยนะครับ บ้านข้างหน้านะครับผม พังหมดละ แต่มันคลาสสิกดีนะ ย่านนี้นะเขาก็ เพิ่งปรับปรุงให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตอนเปิดคลิปนะผมบอกแล้วที่นี่เขาเคยจัดตั้งรัฐบาลท้องถิ่นขึ้นมาเรียกว่า เหลียงกวางจงตูฝูนะครับ จริงๆอ่ะมันจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้กันแต่ก่อน อยู่ตรงนี้นะครับหลังๆมาเขาก็พังแล้วก็ได้ ซ่อมแซมบูรณะสร้างใหม่บ้างนะครับ อยากรัฐบาลที่นี่เขาอยากให้ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยแต่เราไปดูกันว่ามัน ยังเข้าไปได้ไหมเพราะว่าจะ5 โมงเย็นแล้ว ทุกคนตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้วครับซื้อตั๋วเข้ามานะค่าตั๋วประมาณ1 หยวน 5 บาทเอง1 หยวน 5 บาทนะครับผม ไม่แพงนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปชม ข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไหม ส่วน ด้านขวาฝั่งนี้นะครับ เป็นคอนโดนะครับบ้านพัก โอ้เขาก็ทำได้สวยนะเดี๋ยวพาทุกคนดู ทุกคน เป็นไงบ้าง เอ๊ะทุกคนอันนี้น่าสนใจมากเลย นี่เป็นทหารนะครับ ทหารของช่วงสมัยราชวงศ์ชิง เขาจะแต่งตัวเป็นแบบนี้นะครับ เท่นะครับผมอยู่ประตูทั้งสองข้าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน หล่อด้วยนะครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม ทำงานนานยัง ได้แต่งงานแล้วยังครับ ดูสิ อย่างเท่ ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป ชมวิวข้างบนกันนะครับ ทุกอย่างใหม่หมด ว้าว ใบพัดอันใหญ่ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่แหละครับ ผม คาดว่านะครับผม วันหยุดน่าจะคนเยอะแต่ มาแล้วไม่ค่อยมีเลยครับไม่รู้เขาไปทำอะไรกันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนไม่ว่าไปไหนนะ มีแต่คน ทั้งนั้นเลยครับยิ่งสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ ทุกวันนี้คือ เงียบหมดทุกที่อ่ะ ตอนนี้เราได้ ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับผม ลูกป้านะครับ ขุนนาง ของสมัยราชวงศ์เหมิงนะครับ แต่งตัวแบบเท่มาก ส่วนอันนี้ครับแม่ทัพ ทำได้น่ารักนะ ไม่โดกเท่าไหร่ ข้างหลังนะประตูมัน ทำด้วยไม้สร้างด้วยไม้นะครับ สุดยอดมาก เอาไม้มาทำ เจ๋จื้อเหลียงพาน น่ามาถ่ายรูปอะ เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวแบบ ถ้าเราจะแต่งงานแล้วใช่ไหม เราก็มาถ่ายรูปตรงนี้ใส่ชุดจีนโบราณกัน อันนี้น่ารักนะครับ <laughs> เขาให้คนแบบมา ถ่ายรูปกัน น่ารัก นี่ครับผม ที่ทำงานนะครับผม มันเหมือนในหนังเลย ส่วนตรงนี้นะครับตีกลองร้องทุกข์นะครับผม ตีกลองร้องทุกข์ปุ่มปุ่มปุ่ม ว้า นี่คือข้างในนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เขามาเป็นคู่เรามาเป็นขี้ ประตูนี่สวยทำด้วยไม้ ถ้ามีตังค์นะ อยากสร้างบ้านสักหลังหนึ่งแบบนี้ บอกมาถ่ายรูปอะแค่นั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะครับ สะอาดมาก เอ๊ะก็มีชุดให้เช่าด้วยนะ สามารถถ่ายรูปได้ ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะ แต่งชุดแบบนี้เลย สมัยราชวงศ์เหมิงนะครับผม ชุดละ1ครั้ง35หยวน35หยวน ประมาณ180 บาทนะครับถ่ายรูปครั้งเดียว มีของขนนางแล้วก็แม่ทัพต่างๆด้วยเรามาชมตรงนี้กัน ว้า นี่แหละเขาเช่าชุดนะครับ สำหรับใครที่อยากมา แต่งตัวแต่งกาย ถ่ายรูปกันสามารถมาเช่าชุดไม่ต้อง ใส่มาก็ได้ อยากจัดสักชุดนะแต่ได้เรามาคนเดียวชุดนี้สวยสีเขียวสวยนะครับ ชอบสีเขียว ส่วนอันนี้ก็สวยเหมือนกัน ตรงนี้นะครับโอ้โห จงจื้อป่ายเย่จือถาง คือ ขุนนางที่เนี่ยเขามีตำแหน่งเหมือนอ๋องนะทุกอย่างเขาสามารถจัดการได้หมดนะเหมือนในหนังเลย มีผู้กันด้วย ทุกคนนี่แหละครับที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูป ชอบประวัติศาสตร์ก็สามารถมา เดินเล่นตรงนี้กันได้ ค่าเข้านะแค่1หยวน ถ้าเงินไทยก็แค่5 บาทเองนะครับถูกมากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับ มันสามารถบอกอะไรได้บ้างนะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวใหม่แบบนี้คือตอนนี้ รัฐบาลจีนกำลัง ฟื้นฟูวัฒนธรรมนะครับเพื่อเอาไปพัฒนา การท่องเที่ยวต่างๆให้ต่างชาติมาเที่ยว แล้วก็ พัฒนาเศรษฐกิจนะครับ แล้วอีกอย่างนึงนะครับตอนนี้ที่จีนอ่ะ เหมือนเขาไม่ค่อยออกไปเที่ยวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะแต่ก่อนแบบ ไปเป็นกลุ่มไปไหนมาไหนก็มีเด็กคน แต่ตอนนี้เห็นน้อยมากแล้ว ทุกคนอันนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่นะครับผม มันสไตล์แบบเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับที่จีนเหมือนแถวเซี่ยงไฮ้เลยครับแต่ที่นี่มันมีตึกเยอะ มากกว่าที่เซี่ยงไฮ้นะครับแต่เก่าๆแบบนี้เขาได้ อนุรักษ์ไว้นะครับเพื่อ พัฒนาให้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ทุกคนข้างหน้าที่นี่นะครับเป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งของเมืองอูโจวนะครับเขาเรียกว่าศาลเจ้า เจ้าแม่มังกรนะครับผมคนแถวนี้เขาเชื่อเจ้าแม่ มังกรกันนะครับ ค่าเข้านะครับประมาณ30หยวน150 บาทนะครับแล้วอย่างนึงเข้าไปข้างในเราไม่สามารถอัดคลิปได้นะครับ เราก็ไม่เข้าไปแล้วแต่ผมมีวิธีพาทุกคนดูคร่าวๆนะครับ เฮ้ๆ ตรงนี้นะครับ เป็นวัดนะครับผม ข้างในนะครับ บูชาเจ้าแม่มังกรนะครับ ก็ ลักษณะแบบนี้เลยนะเราไม่ต้องเข้าไปเราก็เดิน ฟุตบาทเราก็สามารถชมได้นะครับ แล้วก็เขามีแบบจัดงานด้วยนะครับผมงานฉลองหรือว่าอะไรเขาก็ มีมาจัดงานตรงนี้ด้วยแต่ก่อนไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้เขาอยากพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับก็ยังเป็นประตูใหญ่นะครับเข้าไปในวัด แต่ว่า เราไม่อยากเข้าเพราะว่าจ่ายตังค์แล้วเขาไม่ให้อัดคลิปนะ ให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับผมอันนี้คือประตูใหญ่นะหลงหมู่เมี่ยวมันใหญ่มากแล้วก็ถ้าเราขึ้นไปนะปีนเขาตามบันไดไปเรื่อยๆนะข้างบนมันมี องค์ใหญ่นะครับ เจ้าแม่มังกรนะครับสูงมากน่าจะประมาณเกือบ20 เมตรนะครับแต่เราต้อง ปีนเขานะครับแต่เขาข้างในไม่ให้ อัดคลิปเราก็ไม่ไปแล้วให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนถ้า ใครมีโอกาสมาเที่ยวจีนนะครับมาเที่ยวอูโจว ต้องมาที่นี่นะครับผม ทุกคนตอนนี้เรามาถึง ย่านเศรษฐกิจนะครับเหมือนถนนคนเดินอะไรสักอย่างนะ ด้านซ้ายนี่เป็นร้านขายของกินนะครับผมของเล็กๆน้อยๆมีเต้าหู้เหม็นฉางซาเต้าหู้เหม็นเต้าหู้เหม็นฉางซาเกาลัดก็มีนะครับขนมครกมีด้วยเหรอ ตัวนี้นะครับอ้อยครับผม น้ำอ้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน นี่นะครับถนนคนเดินส่วนมากด้านขวานี่เป็นร้านขายพวกเสื้อผ้า ขายพวกรองเท้าต่างๆนะครับ หอยจ้าหอย เห็นหอยไม่ได้เลยเห็นหอยเมื่อไหร่อยากกิน เห็นหอยน้ำลายไหล ทุกคนนี่แหละครับย่านเศรษฐกิจถนนคนเดินนะครับมีของกินเยอะแล้วก็ขายของต่างๆ แต่คนไม่เยอะเน้นอีก ย้ำอีกทีนะครับคนไม่ค่อยเยอะไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับคนจีนเขาไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนนะ ไปไหนมาไหนมีเด็กคน ไปเป็นกลุ่มพลุกพล่านตอนนี้ เงียบมากเลยครับทุกอย่าง โอเคนะครับทุกคนฝากทุกคนติดตามช่องเราด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน